สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง ScienceCloud Podcast สำหรับคนไม่มีเวลาตามข่าววิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้นัดอยู่กับพี่อิฐที่จะมาเล่าข่าววิทย์ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่อิฐแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะคะ ข่าวแรกเลยก็เป็นเรื่องราวขององค์การ นาซา หรือว่า
ตามหลักเนาะต้องอวกาศกันมาก่อนข่าวแรก
อ่าอ่าอ่าอันนี้เป็นเรื่องราวที่คุณโดนัลด์ทรัมป์เนาะที่จะเป็นว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนใหม่ที่จะเข้ามารับตำแหน่งในเดือนมกราคมปีหน้า ก็ได้เสนอตำแหน่งผู้บริหารองค์การ นาซา คนใหม่ ก็คือคุณจาเรดไอแซคแมน ก็ชื่อคุณมากๆเลย จริงๆคุณจาเรดไอแซคแมนเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีชื่อดัง
อืม ครับ
ที่สนใจด้านเทคโนโลยีอวกาศและ
ใช่
เคย
สนับสนุนด้วย
อ่ะกำลังจะเล่าเลย
เป็นเป็นอะไรนะ ลูกค้า เป็นลูกค้ารายแรก กลุ่มแรกนะครับ
อ่า
กับภารกิจ Polaris Dawn
Polaris Dawn จริงๆ Polaris Dawn เนี่ยเราเราเล่าไปในหลายๆ อี พี แล้วว่าเป็นเหมือนเป็นเอ่อภารกิจที่นำนักบินอวกาศเอกชน ซึ่งเป็นคนธรรมดาขึ้นไปเรียกได้ว่าไปท่องเที่ยวบนอวกาศ แล้วก็มีการทำ Space Walk อะไรต่างๆนานา ซึ่งคุณจาเรดไอแซคแมนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้โดยสาร แหมเรียกว่าผู้โดยสารเหมือนรถเมล์เลย
อืม อืม ก็เป็นรถเมล์อวกาศเนาะ
Passenger
Passenger รถเมล์อวกาศ
อืมอืมคุณ ซึ่งคุณจาเรดก็เป็นคนที่ออกจากตัวยานไปทำ Space Walk ด้วย
อืม คือมีจิตใจรักเนาะ
เออเขามีบทบาท
เออ
อืมอืมอืม
เขาเป็นใครมาจากไหน
เขาเป็นมหาเศรษฐีแหละ จากที่เรารู้ดูกันนะ แบบมีมีทรัพย์สินประมาณ
อืม
หนึ่งจุดเก้า พันล้านเหรียญสหรัฐ อะไรอย่างนี้ แต่การที่เขามาเป็นมหาเศรษฐีได้ คือเขาเป็นนักธุรกิจ
อ่า
เขาเนี่ยทำธุรกิจบริษัทที่เกี่ยวกับการชำระเงินหรือว่าพวก payment ต่างๆ มาตั้งแต่ที่เขาเนี่ยอายุ สิบหก วัยรุ่นเลยล่ะ
อืม วัยรุ่นพันล้าน
วัยรุ่นสร้างตัวอะไรอย่างนี้
อืม
ทีนี้บริษัทเขาอะประสบผลสำเร็จ เขาก็เลยทำธุรกิจนั้นมาเรื่อยๆ และเขาก็ลาออกจากการเรียนมัธยมปลาย เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่มีความสุขกับการเรียน
อย่าไปทำตาม
ถูกต้องค่ะ
อืม อย่าไปทำตาม แต่ว่าอันนี้เขาประสบความสำเร็จแล้วเขาบอกว่า เอ้ย คืออยากมุ่งไปทางนี้มากกว่า ก็เลยหยุดเรียน เรียกว่าหยุดเรียนดีกว่า เพราะว่าตอนสุดท้ายแล้ว
เขาเนี่ยไปสอบเทียบวุฒิม.ปลายอีกทีนึง แล้วก็เข้าเรียนปริญญาตรีด้านการบิน
เห็นไหม สุดท้ายก็เขาก็กลับมาเรียน พอมีโอกาสพออะไรพร้อมก็กลับมาเรียนนะครับ
แล้วเขาก็เรียนด้านการบิน เพราะเขามีเขาเขาน่าจะรู้สึกลึกๆอยู่แล้วว่าเขาสนใจด้านการบิน และการที่ได้รับเสนอชื่อเป็นผู้บริหารองค์การ นาซา ก็อาจจะเหมาะสมแล้วในด้านนี้อะไรอย่างนี้
อืม
ก็รอดูกันต่อไป
ก็ตอนนี้เขาก็ไอ้บริษัทเขาอะเขาก็ออกลาออกนะครับ บริษัท Shift โฟร์ Payment นะ ลาออกจากผู้บริหารแล้วเพื่อคนก็เลยตีความกันไปว่า อ่า สงสัยปีหน้าพอทรัมป์ขึ้นรับตำแหน่งเนี่ย ก็จะเสนอชื่อคนนี้เป็นผู้บริหารองค์การนาซาคนใหม่นะ
เสนอไปแล้วด้วย
เออ ว่าก็ดูว่าจะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่า พอทรัมป์มีอำนาจแล้วก็จะเป็นไปตามนั้นได้กับการแต่งตั้งหรือเปล่านะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจเนาะ เพราะเป็นคนที่มี
Power
มีความรักใน การบินเนาะอย่างที่เห็นว่าเขาเรียนแล้วก็เป็นผู้สนับสนุนโครงการ Polaris Dawn ได้ออกไปทำ Space Walk ทำอะไรด้วยก็คือมีใจรักทั้งเรื่องของการบินและอวกาศนะฮะทีนี้ก็หวังว่า น่าจะมีอะไรแบบตื่นเต้นตื่นเต้นกับการต่อสู้ทำให้ นาซากลับมาเป็นผู้ยิ่งใหญ่ได้อีกครั้งหนึ่งนะในสงครามการแข่งขันทางอวกาศนะสื่อ Space Race นะแข่งกับของจีนใช่ไหมนะหลังจากนี้จีนเขามีสถานีอวกาศของตัวเองใช่ป่ะ
เออ
เขาส่งจรวดวันเว้นวันเลยเออ
ฉางเอ๋อฉางเอ๋อ ฉางเอ๋อ ลองมาร์ช
ไปเก็บ
อะไรต่างๆเนี่ย
เก็บดินเก็บหินดวงจันทร์มาแบบไม่ง้อนาซาเลยตอนนี้นะครับนาซาก็ดูซิว่าจะมาแบบเรียกอะไรนะเรียกกระแสกลับมาได้ครั้งหรือไม่
เรื่องราวของแบตเตอรี่นิวเคลียร์ที่เขาบอกว่าใช้ได้ในอุปกรณ์ไฟฟ้าขนาดเล็กได้ยาวนานหลายพันปีและมีความปลอดภัยมากๆอันนี้เป็นเรื่องของการผลิตแบตเตอรี่ที่ใช้ธาตุกัมมันตรังสีที่ชื่อว่าคาร์บอนสิบสี่และเอาเพชรอะหุ้มข้างนอก
อืม อืม
อีกทีหนึ่ง
อืมโดยนะครับเป็นกลุ่มนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์วิศวกรจากบริสตอลนะในบริเตนสหราชอาณาจักรนะร่วมกับหน่วยงานด้านพลังงานนิวเคลียร์ของอังกฤษนะหรือยูเคียนะครับก็บอกว่าได้ทำการประสบความสำเร็จแล้วนะที่ทำแบตเตอรี่จากคาร์บอนสิบสี่และเพชรได้เป็นครั้งแรกของโลกนะโดยการทำงานมันเป็นยังไง
คือเขาบอกว่าคาร์บอนสิบสี่มันเป็นธาตุกัมมันตรังสีใช่ป่ะ มันจะมีการสลายตัวในตัวมันเองอะตลอดเวลาใช่ๆปล่อยรังสีออกมาแล้วรังสีตรงนั้นน่ะมันจะไปกระตุ้นเอ่ออิเล็กตรอนจากธาตุคาร์บอนที่มันอยู่ในโมเลกุลของเพชรอะ
ปล่อยปล่อยรังสีออกมาเรื่อยๆอืม อืม
อย่างรวดเร็วทำให้ generate ไฟฟ้าขึ้นอารมณ์ประมาณโซลาร์เซลล์ที่มันเปลี่ยนเอ่อโฟตอนเป็นกระแสไฟฟ้า
อืมก็คือไปกระตุ้นให้โดยภาคอิเล็กตรอนของคาร์บอนที่อยู่ในเพชรเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วนะแล้วปล่อยออกมานะครับโดยบอกว่าครึ่งชีวิตของไอ้คาร์บอนสิบสี่อ่ะมัน ห้าพันเจ็ดร้อย ปี
ซึ่งจะทำให้อายุการใช้งานของแบตเตอรี่เนี้ยอยู่ได้หลายพันปี
อืมแต่ว่าใครที่กลัวว่าเอ้ยก็มีกัมมันตรังสีดิพูดอะไรวะเนี่ย
อันตรายหรือเปล่า
ก็มีกัมมันตรังสีสิโอเคนะครับแต่ว่านักวิจัยก็บอกว่าคาร์บอนสิบสี่เนี่ยนะมันเป็นรังสีคลื่นสั้นนะถูกดูดซับได้รวดเร็วนะครับก็แล้วก็เอาเพชรเนี่ยมาห่อมันอีกทีหนึ่งเนาะซึ่งเพชรก็เป็นวัสดุที่แข็งที่สุดใช่ไหมล่ะก็ทำให้มันไม่นั่งมีความกังวลถึงรังสีที่มันปลดปล่อยออกมาจากคาร์บอนสิบสี่
นักวิจัยเนี่ยเขาก็บอกด้วยนะว่าแบบแบตเตอรี่เพชรหรือว่าแบตเตอรี่ที่เราบอกในแบตเตอรี่นิวเคลียร์เนี่ยมีความสามารถในการใช้งานในสภาพแวดล้อมสุดขั้วได้ไม่ว่าจะเป็นบนอวกาศ
ก็คือ
หรือในโลกเรา
ด้วยที่มันมีอายุที่ยาวนานใช่ป่ะไม่ต้องเปลี่ยนแบตบ่อยอยู่ไปเรื่อยๆปล่อยเหมาะกับอุปกรณ์ที่ใช้ไฟต่อเนื่องและอยู่ในพื้นที่ที่เปลี่ยนยากอย่างเช่นบนยานอวกาศเออบนสถานีอวกาศบนยานอวกาศหรือพวกเครื่องมือการแพทย์ต่างๆที่ถ้าเปลี่ยนแบตทีมต้องผ่าอกอะไรกันเงี้ยพวกกระตุ้นหัวใจ
Spacecraft
นะเครื่องช่วยฟังอะไรพวกนี้นะครับก็อาจจะทำให้แบบหัวใจยังเต้นอยู่แม้ที่เราจะตายไปแล้ว
อะไรวะเนี่ย <chuckles>
<laughs> อ้าวลองคิดดูถึงแบบตายไปแล้วอะแต่ไอ้แบตนี่ก็สามารถที่จะยังทำงานต่อได้
อ๋อ เพราะมันอยู่ได้
เป็นพันปี
เป็นพันปีตามครึ่งชีวิต
กี่รุ่นกี่รุ่นนะนะตั้งแต่ใช้ตั้งแต่รุ่นต้นตระกูลจนถึงรุ่นปัจจุบันก็ยังไม่หมด
อืม อืม ๆ ๆ ทีนี้ก็รอดูว่าแบตเตอรี่เจ้าแบตเตอรี่เพชร แบตเตอรี่นิวเคลียร์เนี่ยจะถูกนำมาใช้จริง
ได้เมื่อไหร่
ในอีกตอนไหน เอ่อ อีกกี่ปี
เพราะมูลค่าก็ต้องสูงแหละแหมเอาคาร์บอนไปยัดไว้ในเพชร
จะหายไหมอะ เออ แค่นั้นน่ะ นักวิจัยจากสถาบันสมุทรศาสตร์วูดโฮนะคะ พบสัตว์ประหลาดใต้ทะเลลึกที่ร่องใต้มหาสมุทรอาตาคามาที่อยู่ทวีปอเมริกาใต้ฝั่งตะวันตก
อืม อืม
เจ้าสัตว์ตัวนี้คือมีสีขาวๆ คล้ายๆกับกุ้ง แต่ก็ไม่เหมือนกุ้งซะทีเดียว
อ่ะนะฟังอันนี้เพราะว่ารายการเรามีทางพอดแคสต์ด้วยเนาะ
อืม
คนที่ดู YouTube อาจจะเห็นภาพแล้วแต่คนทำพอดแคสต์เนาะก็หน้าตามันเหมือนกับกุ้งเอ้ามันเป็นข้อเป็นปล้องคล้ายๆกุ้งคล้ายๆตัวเคยตัวทำกะปิอ่ะอ่าตัวเล็กๆเนาะคล้ายๆแอมฟิพอดหรือกุ้งเต้นอะไรพวกนี้นะครับเขาบอกว่าไอ้ที่ที่มันอยู่เนี่ยนะค่อนข้างเป็นสถานที่ที่สุดขั้วเนาะอยู่ในร่องสมุทรอาตาคามาคือมันลึกลงไปถึง
เกือบ แปด กิโลเมตร คือเลข
เออ
เลขหลักๆ เลขเป๊ะๆเลยคือ เจ็ดพันเก้าร้อยสอง เมตรเมตรเมตร
กิโลเมตรอ๋อก็คือเจ็ดจุดเก้ากิโลนะครับซึ่งยิ่งลึกยิ่งแปลว่า
เจ็ดจุดเก้ากิโลเออ มีแรงดันมหาศาลมากๆเลย กระป๋องยังบุบ
กี่เท่าเนี่ย
โอ้โห เขาบอกว่าแรงดัน แรงกดดันตรงนั้นนะ สูงประมาณ หนึ่งพัน
แปดสิบแปด เอ ที เอ็ม
ถูกต้อง
อืมหรือตีเป็นภาพง่ายๆคือ หนึ่งหมื่นหกพัน ปอนด์ต่อตารางนิ้ว หนึ่งหมื่นหกพัน พี เอส ไอ อ่ะ
อารมณ์ประมาณว่า หนึ่ง ตารางนิ้วเนี่ยมีน้ำหนักกดอยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน ปอนด์
เกือบสิบตันที่ทับอยู่เออ
ก็คือเยอะเอา เอาเป็นว่ามันเยอะมากๆอ่ะอืม
เออก็คือเติมลมรถอ่ะก็ประมาณสี่ สามสิบปอนด์ต่อตารางนิ้วไอเนี่ยก็คูณเข้าไปที่กี่หมื่นกี่พันเท่านะครับซึ่งอย่างที่เขาบอกว่าเรารู้จักดวงดาวในท้องฟ้าเนี่ยยิ่งกว่าสิ่งมีชีวิตมหาสมุทรอีกนะนี่ก็เป็นคำตอบว่าเรายังสามารถที่จะค้นพบสิ่งมีชีวิตใหม่ๆในมหาสมุทรนี้ได้นะฮะก็
มีชื่อด้วยนะ สัตว์ตัวเนี้ยตั้งชื่อแล้ว
ว่า
ดูนซิเบลล่า คามันชาคา อ่านถูกปะเนี่ย
ดูซิเบล่าคามันชาคานะโดยคามันชาคาที่เป็นชื่อวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นภาษาชุมชนพื้นเมืองแถบอเมริกาใต้ที่อยู่แถวๆเนี้ยนะครับมีความหมายว่า
ความมืดเออ
เออ ขนาดตัวประมาณเท่าไหร่นี่เราพูดไปยัง
ยังไม่ได้บอกเดี๋ยวจะเล่าต่อนี่ไงคือขนาดตัวเจ้าความมืดเนี่ยมีประมาณยาวประมาณ
อ่าหน้าตาเป็นไง
สี่ เซนติเมตร แต่เขาบอกว่ามันดูเล็กนะ
อืม
ถ้าอยู่บนแผ่นดิน สี่ เซนนี่คือจิ๋ว แต่ว่าถ้าไปอยู่ตรงนั้นน่ะ มันใหญ่
อืม
เพราะตรงนั้นมันค่อนข้างที่จะไม่มีอาหาร
อาหารมันก็น้อยนะครับตัวขนาดนี้ก็คือต้องกินต้องล่าเป็นผู้ล่าแล้วล่ะต้องกินเหยื่อขนาดเล็กอื่นๆเป็นอาหารนะครับโดยเนาะตัวมันจะเป็นสีขาวเนาะซึ่งเป็นปกตินะเป็นปกติเพราะว่า ลึกขนาดนั้น แสงมันส่องไม่ถึงนะ ไม่มีประโยชน์มันจะตัวสีอะไรก็สีอะไรไปเหอะในนั้นน่ะ คือไม่ต้องพรางตัว เพราะว่าอยู่ใต้ทะเลลึกขนาดนั้นแสงส่องไม่ถึงนะครับ ก็อันนี้เป็นแถมแล้วกันเนาะสำหรับสิ่งมีชีวิตนะครับ บางชนิดเราเห็นว่า เอ๊ะ พอลงไปทะเลลึกๆหน่อย เพราะว่า เออ ทำไมกุ้งเป็นสีแดง ปูเป็นสีแดงวะ ทั้งๆที่ว่ามันควรจะพรางตัวให้เข้ากับน้ำทะเลสินะ แต่ที่ความลึกระดับหนึ่งเนี่ย สีแรกที่จะหายไปก็คือสี
แดง
เพราะว่าสีแดงเนี่ยเป็นสีพลังงานน้อย มันจะหายไปก่อน เวลามันลึกลงมาเรื่อยๆ สีแดงจะเริ่มหายไปก่อน ก็อาจจะทำให้อาจจะขัดกับความรู้สึกของเราว่า เออ ทำไมไอ้พวกสัตว์ทะเลบางชนิดมันตัวสีแดงนะ ทำไมไม่พรางตัวนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน
ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยนะ เจ้าตัวความมืดเนี่ย นักวิจัยเขาก็ออกมาบอกว่ามันอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตสกุลใหม่เลยด้วยซ้ำเพราะว่าเขามีการวิเคราะห์
อืม
ดี เอ็น เอ ร่วมด้วย แล้วก็คาดว่าไอ้ร่องลึกอาตากามาเนี่ยมันน่าจะมีสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่เรายังไม่รู้จักอีกด้วยแหละ
อืม ใช่ครับ บอกว่าอาจจะมี เพราะมันมีตัวมัน มันก็ต้องมีอาหารถูกป่ะ หรือมีตัวที่ล่ามันอีกทีหนึ่ง
ก็อาจจะเป็นไปได้
เออ ก็อาจจะเป็นระบบนิเวศแห่งร่องลึกอาตากามานะครับ ก็ต้องดูกันต่อไป
ข่าวนี้ก็สำหรับทาสแมวหรือว่าสำหรับคนที่แพ้แมวน่าจะมีความดีใจกับการได้ฟังข่าวนี้ก็คือมีการค้นพบอะไรบางอย่างที่บอกว่าโรคภูมิแพ้แมวอ่ะไม่ได้มาจากขนแมวเข้าคอหรือว่าอะไรใดๆ
อืม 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 งานวิจัยเผยแพร่ในวารสาร พี เอ็น เอ เอส Nexus นะครับ
อืม
บอกว่า
การที่คนแพ้แมวอ่ะมันมาจากโปรตีนในแมวตัวหนึ่งที่มันไปติดอยู่ตามขนตามอะไร
อืม
โปรตีนตัวนั้นชื่อว่า เฟลดีวัน ซึ่งแมวทุกตัวเนี่ยสามารถผลิตได้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับว่าแมวตัวนั้นจะเป็นสายพันธุ์อะไร มีความยาวขนแค่ไหน มีขนฟูแค่ไหน มีเพศหรืออายุน้ำหนักเท่าไหร่
อ่า อืม
ซึ่งเจ้าโปรตีนตัวนี้จะผลิตในต่อมไขมัน ต่อมน้ำลาย
อ่า
อ่า เห็นไหมน้ำลายแมวชอบแบบ
อืม เลียขน
เลียอ่า ต่อมรอบทวารหนัก แล้วก็ต่อมน้ำตา ซึ่งงานวิจัยเนี่ยเขาก็บอกว่าเราอาจจะสามารถตัดแต่งยีนทำให้โปรตีนตัวนี้มันไม่มีเลยก็ได้
อืม ก็แสดงว่าเราไม่แพ้ขนแมว แต่เวลาขนแมวมันร่วง
เราไม่ได้แพ้ขนแมว
หรือน้ำลายที่มันเลียบนขน มันทำให้เราแพ้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ point มันคือจริงๆแล้วเราแพ้โปรตีน เฟลดีวัน บนขนแมวต่างหาก
อืม
ซึ่งในงานวิจัยนี้เนาะเขาก็ศึกษาเปรียบเทียบความหลากหลายของโปรตีนในแมวถึง สองร้อยเจ็ดสิบหก สายพันธุ์ ซึ่งเป็นแมวต่างถิ่น
ทั้งแมวบ้าน แมวป่า นะ ก็จะทั้งสายพันธุ์ทั้งสปีชีส์อ่ะ
อืม
คละคละกันทั้งต่างสปีชีส์ทั้งต่างสายพันธุ์นะครับ ก็พบว่ามันมีความเปลี่ยนแปลง มันมีความ vary ไอตัว เฟล ดี วัน เนี่ยมันไม่ซ้ำกัน เออปะ มีความแตกต่างกัน
นึกออกนึกออกนึกออก
มีความแตกต่างกันในแต่ละตัว แสดงว่า มันอาจจะเป็นยีนที่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรในการดำรงชีวิต
อื
ของแมว เขาคิดอย่างนั้นนะครับ
อ ๆ ๆ ๆ
ก็เลยคาดว่า เออ ก็ใช้เทคโนโลยีการตัดแต่งยีนสิ
Remove ไปเสีย
หรือใช้แบบ CRISPR อะ แต่ว่ามันแสดงว่ามันไม่ได้มีความสัมพันธ์ต่อแมวสินะครับ นอกจากนั้นมันก็มีงานวิจัยมา
อือๆ
support อีกบอกว่าไอ้แมวสองตัวจากที่ที่ที่วิเคราะห์เมื่อกี้มันมีพูม่านะกับแมวดำจากแอฟริกาใต้ที่มันมีการกลายพันธุ์ทำให้เฟลดีวันเนี่ยเสียหาย
ส ถ้ามันเสียหายแล้วมันยังอยู่ได้
หมายความว่ามันยังบกมันยังอยู่ได้
ใช่
อ่า
ๆ ๆ เขาก็เลยบอกว่า
เออ
อาจจะไม่ต้องมี เฟล ดี วัน ก็ได้
ใช่ ก็ตัดทิ้งใช้ CRISPR นะ ที่เทคโนโลยีที่เราใช้ในการตัดแต่งยีนเนี่ยเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ย ตัดออกไปเซ่
ถ้ามัน เฟล ดี วัน มันออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นสารก่อภูมิแพ้ในแมวมันอาจจะไม่มี และทำให้คนที่แพ้แมวอะไม่แพ้
คน ที่ ก็เลี้ยงแมวได้
ถูกต้อง
ใช่ป่ะ บางคนเขาอยากเลี้ยงแมวแต่ว่าแพ้แมวนะ มีหลายคนที่รู้จักนะครับ
อือ
ก็
ๆ ๆ ๆ ๆ
ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องศึกษาอีกต่อต่อแหละว่าถ้าทำแล้วมันจะแบบสรุปแมวเป็นเอ๋อหรือมัน
แมวจะเป็นซอมบี้เปล่า
ยีนมันมีส่งผลต่อส่วนอื่นอะไรหรือเปล่าเนาะ
เออ ใช่ ๆ
แล้วก็จริงๆที่อยากให้มีก็คือแมวที่มันขนไม่ร่วงอะ
สฟิงซ์ไง
มากกว่า มีสฟิงค์อย่างเดียวอะให้มันมีขนแต่แบบไม่ร่วงได้ปะก็ให้มันมีขนหน่อยแต่แบบไม่ร่วงเออเพราะว่าไม่ได้แพ้ขนแมวแต่ว่ามันติดไปทุกที่ไปขนแมว
<laughs> มันเลี่ยงไม่ได้นะคะ ขนแมวเนี่ย
นั่นน่ะสิเนาะถ้าจะมีวิธีเนาะ
จากเรื่องราวน่านฟ้าของประเทศไทยเมื่อช่วงค่ำวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาที่บอกว่า อุ๊ย มันมีแสงอะไรก็ไม่รู้ว่าที่พาดอยู่บนฟ้าเคลื่อนที่ได้หลายๆจังหวัดหลายๆภาคเนี่ยเขาเห็นกัน
อืมอืม
ซึ่ง
เหมือนดาวหาง
เราไม่ได้ออกไปดูหรอก แต่เราเห็นในโซเชียลที่แบบ โอ้ อะไรว่า อะไรอย่างงี้
อืมเจอกันที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันตกภาคกลางตอนบนเนาะค่อนค่อนเหนือของประเทศไทย
อืมอืมอืมเพราะว่าเจ้าแสงตัวเนี้ยเคลื่อนที่ไปทางทิศเหนือ
อืม ล่าสุด
ก็มีการคาดการณ์จากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติหรือว่านาริสหรือว่าสดลเนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าไอ้แสงเนี่ยมันสอดคล้องกับการปล่อยจรวด เอ่อ ของจีนนะ ที่เป็นจรวดชิ้นส่วนตอนบนของจรวด Long March ห้า บี ที่ปล่อยในเวลาไล่เลี่ยกันนี่แหละจากฐานปล่อยจรวดย่วนเจิง ถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะคะ
อืม
Satellite Launch Center บนเกาะไหหลำประเทศจีนก็อยู่ในภารกิจที่ชื่อว่า SatNet Leo Group วัน
กรุ๊ปวันซึ่งเป็นอะไรเป็นจรวดที่กำลังไปเหรอ
ไม่ เขาบอกว่าปกติแล้วจรวดที่ปล่อยจากพื้นโลกจะเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันออก ก็เพื่อที่ที่จะใช้ประโยชน์จากการหมุนรอบตัวเองของโลกในการลดเชื้อเพลิงในการส่ง เพราะฉะนั้นไอ้ที่เราเห็นในประเทศไทยอ่ะมันอาจจะไม่ได้ผ่านเหนือน่านฟ้าประเทศไทยโดยตรงระหว่างการขึ้น
เออ
แต่สิ่งที่เราเห็นนะมันนั้นเป็นแสงที่เกิดขึ้นจากการสิ้นสุดภารกิจแล้ว ก็เลยคาดว่ามันน่าจะเป็นชิ้นส่วนตอนบนของจรวด Long March ห้า บี ของจีนนี่แหละ อันนี้เป็นการการคาดการณ์เฉยๆนะ เนื่องจากจังหวะจากโคนมันพอดีกัน
อืมแต่ว่าทางการจีนยังไม่ได้ออกมา
อืม ยังยัง
พูดอะไร
ใช่ อัปเดตเรื่องราวของภารกิจ Artemis เนาะที่ประเทศไทยเนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้องเหมือนกันกับการเข้าไปร่วมลงนามเข้าร่วมข้อตกลง Artemis Accords
อืม
ก็ข้อตกลงเนี้ยมันมุ่งเน้นไปที่การสำรวจแล้วก็การใช้งานอวกาศอย่างสันติ ก็เหมือนไปไปเข้าร่วมด้วยเผื่อในอนาคตเนี่ยเราจะใช้เทคโนโลยีจากข้อมูลหรืออะไรที่ได้จากโครงการ
อืม
Artemis เนี่ยมาพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศของประเทศเราหรือเอาข้อมูลไปวิจัยต่อไปในอนาคต
ก็เหมือนเป็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกันเนาะ
อะไรทำนองนั้น
ระหว่างจิสด้า ระหว่าง นาซา ระหว่างประเทศไทยและประเทศสหรัฐอเมริกา
อืม ซึ่งจิตด้าจะทำหน้าที่เป็นหน่วยงานประสานงานหลักของประเทศกับโครงการนี้ ก็ในอนาคตก็จะมีการร่วมมือกันในด้านวิชาการ แล้วก็อุตสาหกรรมที่มันเกี่ยวข้องเพื่อที่จะให้ประเทศไทยเนี่ยยกระดับการสำรวจอวกาศต่อไป
อืม
ก็ดีนะ
ดีดีดี เผื่อจะได้
ไปดวงจันทร์
ใช่
ก็อาร์เทมิสเขามีจุดมุ่งหมายที่จะพาคนเนี่ยไปตั้งรกรากถิ่นฐานบนดวงจันทร์อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ เผื่อในอนาคตนะครับ นี่เขาจะไปอยู่บนดวงจันทร์ใช่ไหม แล้วก็ต้องกินอาหารใช่ป่ะ คนไทยที่เป็นครัวโลกอาจจะได้ทำอาหารไปขายเนาะ เพราะว่ามีงานวิจัยพวกเกี่ยวกับอะไรอะ ผำอะ
ไข่ผำเนี่ยอาหารอนาคต
ไข่ผำที่จะเป็นอาหารแห่งอนาคตใช่ป่ะ เผื่อมันจะมีรูปแบบในการที่แบบเราจะเอาอาหารไปขายนอกโลก
อืมอืมอืม
ข้าวเหนียวมะม่วงอวกาศไก่
ไก่ไก่
อวกาศ เด็ดๆต้มยำกุ้งอวกาศอยู่ในซองเอาไปดูด
ยางพารา
กินได้เลย
เป็น drinking food อะไรอย่างงี้เออเออเออก็เราดูต่อไปเนาะว่า
เอ อ อาจจะเป็นไปได้ อาจจะเป็นไปได้ เราจะใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้ได้ยังไง
อืมอืมอืม
วันนี้ก็ประมาณนี้ฮะ ข่าวผู้ชมก็พอสมควรแล้วนะ แล้วก็ตอนที่แล้ว โอ้โห คับคั่งเลย ใครมาจากไหนไม่รู้มาดูกันเต็มเลย คอมเมนต์กันแบบอุตลุดหน้า ก็มีอะไรอ่ะ มีการสับสน มีอะไรกันนะฮะ ก็
อืม
เดี๋ยวให้น้องนัทเล่าให้ฟังอีกทีแบบละเอียดละเอียด
ก็มี ก็ ก็มีเรื่องราวของแบะแซเนาะที่เราพูดไปก็อาจจะทำชวนสับสนนิดนึง จริงๆแล้วแบะแซก็เป็นกลูโคสนั่นแหละ แต่มันก็จะมีแบะแซที่มันมาจากน้ำตาลข้าวโพด แต่ทีนี้น้ำตาลข้าวโพดอ่ะจริงๆมันก็ให้กลูโคส
อืม
แต่ว่ามันจะมีการ process อะไรบางอย่างที่ทำให้กลูโคสเนี่ยกลายเป็นฟรุกโตส
อืม
ซึ่งน้ำตาลฟรุกโตสที่มาจากน้ำตาลข้าวโพดอ่ะก็จะใช้ในอุตสาหกรรมที่เป็นพวกซอส พวกขนมหวาน พวกเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้ด้วย
อืม
มันก็อาจจะชวนสับสนจริงๆเราควรที่จะพูดคำว่าน้ำตาลฟรุกโตสไปเลย ซึ่งไม่ควรพูดคำว่าแบะแซ อันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ฟังจริงๆ
แปลว่ารักกันจริงตั้งใจฟัง
ใช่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 
นะ ไม่ได้แค่อ่านพาดหัวแล้วก็คอมเมนต์นะ แปลว่าตั้งใจฟังทุกคำนะครับ ก็ต้องขออภัยนะที่แบบสร้างความเรียกอะไรนะ
สับสน
สับสนเนาะก็
จริงๆเราดีใจนะ เพราะว่ามันมีคอมเมนต์คือคนฟังเราจริงๆอ่ะอืม
ใช่ใช่ก็แลกเปลี่ยนกันก็อย่างที่เราบอกตั้งแต่ตอนแรกๆกันเนาะมีอะไรก็ถ้าพูดผิดก็แย้งมาเลยเราพร้อมรับฟังนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงอะไรอีกอะ
ซูเปอร์คอมพิวเตอร์
เออ
อ่ะ อันนี้เป็นเรื่องราวของชิปของ Google ที่เป็นชิปควอนตัมคอมพิวเตอร์ ที่เขาเรียกว่า quantum computing chip ก็เป็นชิปที่สำหรับใช้ในควอนตัมคอมพิวเตอร์
อืม
แต่อาจจะสับสนระหว่างคำว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์กับควอนตัมคอมพิวเตอร์ จริงๆแล้วอะเรื่องราวของ Willow เนาะที่เป็นชิปตัวใหม่ที่ Google เนี่ยเขาเปิดตัวมา เขาอะตั้งใจที่จะเอาไปใช้ในวงการหรือว่าเทคโนโลยีที่เป็นควอนตัมคอมพิวเตอร์ในอนาคต
อืม
แต่ว่าเขามีการเปรียบเทียบกับ เอ่อ ประสิทธิภาพของซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ชื่อว่า Frontiers ซึ่งเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่แรงที่สุดในโลกนะตอนนี้
อืม
ก็เลยอาจจะทำให้สับสนนิดนึง
ใช่ ก็จริงๆ มันก็เหมือนมวยต่อยข้ามรุ่นนั่นแหละ มันคนละรุ่นกัน แต่ก็คือเขาก็เทียบกันเพื่อให้เห็นภาพนั่นแหละ ประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งก็บางทีมันอาจจะพูดสับสนสลับกันนะครับ ควอนตัมคอมพิวเตอร์ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนาะ ซึ่งระบบการทำงานมันแตกต่างกัน
มันมันมัน มันมันคนละอย่างกันเลยโดยสิ้นเชิง
โดยสิ้นเชิง เออ เนาะ บางทีอาจจะพูดสับกันอะไรทำให้เกิดการสับสนก็ต้องขออภัยด้วย เอาเป็นว่าข่าวที่มันออกสัปดาห์ที่แล้วก็คือเป็นชิปของควอนตัมคอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์
ซึ่งเอามาเทียบความเร็วกับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ อืม ประมาณนี้นะแล้วก็นั่นแหละ
ประมาณ
ท่านผู้ชมขอบคุณมากที่ตั้งใจฟังกันนะครับ ที่ติดตามกันมาตลอดนะ แล้วก็อีกเรื่องนึงเรื่องอะไรนะ จะไปทะเลาะกันนะ เรื่องพิมพ์ผิด อันนี้เป็นความผิดผมเองนะปก
อ๋อ
<laughs> หน้าปกพิมพ์ทรมานผิด
<laughs> อันนี้
อันนี้เป็นความผิดผมเองต้องขออภัย ขออภัยจริงๆเนาะ ก็คอมเมนต์ก็อย่าทะเลาะกันนะครับ
อย่า อย่าอย่าด่ากันนะเออ
เอาอย่าด่ากัน นะ ประมาณนี้ แล้วก็ฝาก
ฝาก เอ่อ มันจะมีแบบ
ลิงก์บนสุด
อ่า คอมเมนต์บนสุดที่เราปักหมุดไว้เนาะ
ปักหมุด
ก็เป็นการสำรวจความเห็นเล็กๆน้อยๆว่าคุณผู้ฟังเนี่ยชอบฟังคอนเทนต์แบบไหน ชอบรายการอะไรในช่องเราก็เข้ามาพิมพ์บอกกันได้ และอยากให้เราปรับปรุงพัฒนาแนวทางยังไงก็พิมพ์บอกได้เลย ซึ่งเราจะเอาคอมเมนต์เนี่ยไปปรับปรุงคุณภาพรายการให้ดีที่สุด แล้วก็จะมีการสุ่มแจกรางวัลเล็กๆน้อยๆด้วย อ่า เรียกว่ารางวัลไหม เรียกว่าของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆจาก The Cube Podcast ของเราให้คุณผู้ฟังด้วยแหละ
เออ ประมาณนั้นนะครับ รายการผมตอนนี้มีคนมาทำเยอะนะ ทำให้รายการของน้องนัดบ้างนะครับ รายการข่าวบ้าง
อืม น่าจะยาวเกินไปแล้วนะวันเนี้ยเราอะ
อืม อืม
อ่ะ ปิดรายการเลยแล้วกัน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใครที่เข้ามาใหม่ก็กดติดตามให้พวกเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ สวัสดีค่ะ